นิทานเรื่องสวนแห่งเสียงสะท้อนถอนถอนถอนโดยครูนนท์น่ารักณสุดขอบหมู่บ้านที่เงียบสงบแห่งหนึ่ง มีสวนลึกลับแห่งหนึ่งนามว่า สวนแห่งเสียงสะท้อน ชาวบ้านเล่าขานกันมานับร้อยปีว่าสวนนี้จะตอบแทนทุกสิ่งที่ผู้คนทำลงไป เหมือนเสียงที่เราตะโกนกลับมานั่นเอง ว่าไงล่ะเด็กๆ อยากเข้าไปกันหรือเปล่า ถ้างั้นเตรียมตัวให้พร้อมกันนะ ไปกันเลย เด็กสาวที่ชื่อเอลินก็ได้เดินแยกออกไปจากหมู่เพื่อนๆ และเดินเข้าสวนคนเดียวเพื่อที่จะไปปลูกต้นไม้ของเธอ เอลิน เธอก็ได้พูดกับดอกไม้ของเธอว่า ดอกไม้เอ๋ยจงงอกงามนะจ๊ะ ฉันจะดูแลพวกเธออย่างดีที่สุด งอกนะ ผ่านไป1 สัปดาห์ผลไม้ของเธอก็งอกเป็นผลสีทองสวยงามอร่ามตา สวยมากๆเลย ผลไม้ ว้าว ผลไม้สีทองของฉัน สวยมากๆเลย ทันใดนั้นภูก็เดินเข้ามาพบผลไม้ของเอลิน และทำหน้าหงุดหงิด แล้วก็เดินออกไปโดยบ่นพึมพำพึมพำ เฮ้อสวนก็คือสวนจะไปวิเศษอะไรนักหนา มันจะให้ผลก็ต่อเมื่อเราใช้กำลัง และรีบเร่งเท่านั้นแหละเหลวไหลสิ้นดี นี่แน่นี่แน่1 สัปดาห์ต่อมาเอลินได้ไปที่สวน และก็เจอผลไม้สีทองหอมชื่นใจ โอ้ยสวยจังเลยราวกับดวงอาทิตย์ที่ส่องออกมา โอ้ยน่ากินจังเลย วันรุ่งขึ้นภูก็ได้ไปที่ต้นไม้ของเขาเหมือนกัน และก็ได้เห็นผลไม้สีดำโอ้ยอะไรกันวะเนี่ยทำไมมันเป็นเหมือนก้อนหินอย่างนี้ ผลก็สีดำไม่น่ากินเลย อะไรกันวะ ทำไมผลของเอลินสีทองสวยน่ากินจังวะ นี่แน่นี่แน่เจ้าผลไม้สีดำน่าเกลียดเอ้ย และภูก็ได้เดินกลับไปหาเอลิน เห็นเอลินกำลังเก็บผลไม้ของเธอ และนั่งคุกเข่าดูผลไม้ของเธออยู่ ภูก็ได้พูดกับเอลินว่า เอลิน เราขอสักผลสิ เราอยากได้ เอลิน ท่านผู้เฒ่าก็เดินมาหาเด็กทั้งสองด้วยรอยยิ้ม และพูดขึ้นว่า สวนแห่งนี้มันก็แค่กระจกสะท้อนหัวใจของเรานั่นเอง ทันใดนั้นภูก็ได้มองหน้าของท่านผู้เฒ่า ท่านผู้เฒ่า สวนแห่งเสียงสะท้อนไม่ได้ตอบแทนความพยายามที่เร่งรีบ แต่ตอบแทนความตั้งใจที่อ่อนโยน การดูแลความรักและความเมตตาต่างหาก คือสิ่งสำคัญใช่ไหมครับท่านผู้เฒ่า ใช่แล้วพ่อหนุ่ม จงจำบทเรียนนี้ไว้ให้ดี ภูได้มองหน้าท่านผู้เฒ่าแล้วก็พยักหน้า เอลินเดินเข้าไปให้ผลไม้กับภู ลองดูสิภู ภูสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและกลิ่นหอมที่ปลอบประโลมจิตใจ ขอบใจนะเอลิน ทั้งสองยืนมองหน้ากัน ด้วยรอยยิ้มและความสุข แล้วท่านผู้เฒ่าก็พูดกับทุกคนว่า จงจำไว้เถิด ว่าสิ่งที่เราหว่านลงไปในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูด หรือแม้แต่ความคิด มันจะสะท้อนกลับมาหาเราเสมอ เหมือนเสียงสะท้อนจากสวนแห่งเสียงสะท้อนแห่งนี้ เป็นไงครับน้องๆ สนุกหรือเปล่า ถ้าสนุกอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดให้กำลังใจนะครับ และมาพบกับครูนนท์น่ารักอีกนะครับ